รู้เท่านี้ชีวิตคู่ของคุณจะมีแต่ความสุข สาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้ชีวิตคู่หลายๆคู่เนี่ยพังนะคะแล้วก็ไปกันไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งสาเหตุคือเราไม่เข้าใจความแตกต่างของผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ซึ่งผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีความแตกต่างกันมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิดในด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ในหนังสือทวารทั้งหกของทันตแพทย์สมสุจิลา แล้วก็งานวิจัยหลายๆเล่มเนี่ยนะคะ บอกไว้อย่างชัดเจนว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีความแตกต่างกันมากเหลือเกิน แต่ถ้าวันนี้นะคะหน่อยจะมาแนะนำให้กับทุกคนอยากจะมีความสุขในชีวิตรักในชีวิตคู่นะคะ หน่อยอยากจะแนะนำสั้นๆนั่นก็คือสำหรับภรรยานะคะ ถ้าหลังแต่งงานแล้วเนี่ยขอให้คุณรักสามีคุณให้น้อยๆ แต่เข้าใจเขาให้มากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยยิ่งรักมาก มันก็จะยิ่งหึงมาก หวงมาก ห่วงมาก และมันจะทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ จริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่เข้าใจไม่ยาก แต่ถ้าเกิดว่าเข้าใจเขาแล้วเนี่ยนะคะ แม้แต่ชีวิตเขาก็สละให้ได้ ส่วนคุณสามีนะคะ ถ้าหลังจากแต่งงานแล้วแนะนำว่ารักภรรยาคุณให้มากๆ แต่ว่าเข้าใจเธอให้น้อยๆค่ะ